เสี่ยยะขอรถเก๋งน้อยๆเงินสดแสนกว่าบาทแน่
หารถเก๋งเงินสดแสนกว่าบาท โอ้ เอาปีใหม่บ่เอาปีใหม่หรือปีเก่า
ก็อยากได้ใหม่ๆนั่นแหละ
อยากได้ไม่ใหม่บ่
เออ
อยากได้ไม่ใหม่
ถือพร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อม เอาแต่งบ่
แต่งน้ำพร้อมก็ดี
แต่งน้ำพร้อมบ่เอานี่มีคันหนึ่งพอดีนี่กำลังเอาขึ้นมาล่างครับ แต่กี่แต่ก่อนรถคันนี้ถ้าเป็นรถบ่กลับสีนะครับ
อ่า
รถบ่กลับสี 209,000 208,000 209,000เพราะว่าตัวนี้คือ
อ่า
Toyota Yaris 1.2G ตัวท็อปเลย 1.2G ตัวท็อป 200,000 กว่าบาท แต่มือนี้ครับ พี่น้องขอจักบาท
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทไม่กะสิเกินไป เอาจังสั้นจังสี่
อ่า ใช่
150,000 บาท 150,000 บาท เสี่ยยะจัดให้เลย Toyota Yaris สีชมพูชมพี สวยๆ แบบนี้ถูกใจพี่น้อง FC บ่
ในเหลี่ยมมันลงซุมพี่ผมปะ
ฮะบ่ลง
<laughs>
อ๋อลง เพราะว่ามันลงเล่มกับสีมาแล้วนะครับแต่
ไม่มันมีมันชมพูอย่างเดียวมันมีชมพีด้วยไหม
บ่มี กูเติมใหม่บางกีอะ
<laughs>
สีเดิมมันคือสีแดง สีเดิมคือสีแดงนี่
เออ
เพราะว่าพื้นเดิมเป็นสีแดง ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ตกได้แต่งอะไรเยอะใส่แค่ค้ำแล้วก็เปลี่ยนท่อแทนเฉยๆนะ ทุกอย่างเดิมหมดครับ รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำนะครับ กลับแค่สีมากนะครับ อาจจะสีอาจจะโดดเด่นสะกิดตาใครหน่อยก็ พี่น้องกะแล้วแต่คนมัก
อืม
ราคาเงินสด 150,000 บาท เสี่ยยะจัดให้เลยครับผมขายตามสภาพเด้อให้พี่น้อง FC แบ่งปันกันไปนะครับสำหรับใครหารถเงินสดเนาะ
อืม
อ่ะแนะนำคันนี้ครับ 150,000 บาท ใช้งานได้ปกติเลขไมล์อยู่แสนกว่าโล
อืม
เอาไปเลยส่งฟรีนะเอาไปส่งฟรีมอเตอร์ไซค์ไม่แถมนะครับ
อืม
ขาย 150,000 บาท อ้าว FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะจัดให้จ้า แก้ว